สวัสดีค่ะนักเรียน คลาสแรก ท่าแรก เรามายืดกล้ามเนื้อตัวที่สำคัญก่อน ตัวนี้นี่สำคัญมาก แล้วก็ท่านี้เนี่ยเหมาะสำหรับทุกท่านเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเรียนโยคะเก่งมากนัก ยืดกล้ามเนื้อตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์มาก กล้ามเนื้อตัวนี้เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่ทำกริยาในภาษาอังกฤษเรียกว่า flexion อาการ flexion เนี่ยเป็นการดึงขาไปด้านหน้า flexion at the hips เนี่ยแล้วเราเนี่ยทำพวก flexion เนี่ยเยอะมาก เดินวิ่งนั่งนานๆเนี่ยนะคะ กล้ามเนื้อตัวนี้เนี่ยยึดปุ๊บหลังปวด ปั่นจักรยานมากๆ วิ่งมากๆ ถ้าไม่ยืดกล้ามเนื้อตัวนี้เนี่ยสมรรถภาพในการเล่นกีฬาเนี่ยก็จะแย่ลง ครูเนี่ยอยากจะให้นักเรียนดูตัวกล้ามเนื้อใหญ่ๆของอาการ flexion เนี่ยนะคะ ว่าทำไมถึงมีผลกระทบกับร่างกายเรามาก เพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อที่ต่อเนื่องกันแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อยาว ตัวแรกนี่ตัวนี้เป็นตัวลึกมาก ยึดกระดูกสันหลังด้านล่าง ผ่านสะโพกกระดูกสะโพกด้านหน้านะคะ แล้วก็ไปติดอยู่ในต้นขาด้านในเนี่ย ตัวนี้เนี่ยพอยึดปุ๊บ มันก็จะดึงท้องลง แต่ว่าคนเราเนี่ยไม่ยืนอย่างนี้ถูกป่ะคะ พอเรายืนตรงปุ๊บ กล้ามเนื้อยังยึดอยู่เนี่ย เราก็เปิดส้นเท้าออก แล้วก็ยืนล้มตัวเนี่ย ยืนอย่างนี้สัก10 ปี 20 ปีเนี่ยนะคะ หลังไม่ปวดเนี่ย I don't think so ตัวที่สอง วิ่งจากด้านหน้าสะโพกลงผ่านเข่าแล้วไปติดอยู่ขาด้านล่าง ตัวนี้ก็ให้อาการ flexion เหมือนกัน แล้วรวมกล้ามเนื้อ2ตัวนี้เท่านั้นนะคะ อาจารย์ครูบิ๊กอยากจะชี้ให้ดูว่ามันยาวมาก และกล้ามเนื้อเราเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นเส้นเป็นแบนอย่างนี้เนี่ยเขามีความแข็งแรง มีการมัดตัวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงสามารถที่จะดึงกระดูกได้ เรามายืดกล้ามเนื้อตัวนี้กันก่อน ท่าแรกของวันนี้เนี่ยนะคะนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องมีเสื่อโยคะ ถ้ามีพื้นฝืดๆหน่อยเนี่ย ก็มีประโยชน์แล้วในการยืดกล้ามเนื้อตัวนี้ เราจะยืดด้วยท่ายืน นักเรียนยืนขาขนานกัน กว้าง สะโพก Apart เนี่ย <laughs> สะโพก apart sorry เสียใจด้วยนะคะ นึกภาษาไทยไม่ทัน พอยืนปุ๊บ แล้วก็วางน้ำหนักไปขาซ้าย ดึงขาหลังไปด้านหลัง แล้วก็ยืนบนนิ้วเท้า ไม่ใช่ยืนบนนิ้วเท้าค่ะ ยืนบนส้นเท้า I hope เนื้อที่ตัวนี้ the ball of your foot right there. การยืดกล้ามเนื้อตัวนี้ให้ได้อย่างเต็มที่เนี่ยนะคะ เนี่ยท่ามันจะอย่างนี้ กล้ามเนื้อตัวนี้ถ้านักเรียนยืดได้อย่างเต็มที่เนี่ย องศาขาหน้าเนี่ยจะ 90 จะได้ 90 กับพื้น ทำไม่ได้ทำง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ทำจากที่ที่เราทำได้ก่อน พอนักเรียนยืนปุ๊บ บางท่านเนี่ยแค่นี้ก็แย่แล้ว หายใจเข้า หายใจออก ยาวๆ สิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนเลยเนี่ยคือทำให้กล้ามเนื้อตื่นตัว ทำยังไง นักเรียนจินตนาการว่ามีแผ่นกระดาษนี้นะคะ อยู่ระหว่างขาด้านใน และนักเรียนเนี่ยก็ต้องพยายามดึงกล้ามเนื้อขาเข้าหากันเพื่อที่จะถือแผ่นกระดาษนี้ไว้ พอนักเรียนทำอย่างนั้นปุ๊บ มันไม่สามารถถือกระดาษได้หรอกนะคะ แต่ว่าการดึงเข้าขาเข้าหากันเนี่ย มันจะทำให้กล้ามเนื้อตื่นตัว เราต้องการให้กล้ามเนื้อตื่นตัวก่อน เพื่อที่จะยืดเขาไม่งั้นแล้วเนี่ย มันจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะคะ หายใจเข้า ลึกๆ หายใจออก สิ่งแรกที่นักเรียนควรทำก่อนเลย ขาหลังตึง ตึงขาหลังยังไง จินตนาการอีกครั้งหนึ่งค่ะ เตะส่วนหลังของขาเนี่ยขึ้นไปบนฟ้า เห็นไหมคะกล้ามเนื้อตัวนี้ดึงหน้าท้องลงละ พอจะยืดค่ะปุ๊บเนี่ย ตัวสะโพกนี้นะคะ เลื่อนลงด้านล่างประมาณหนึ่ง ก้นกบเนี่ยจะชี้ไปที่พื้น แล้วก็ยกกล้ามเนื้อท้องเข้าด้านใน เคลื่อนโครงกระดูกไปด้านหลัง แล้วก็หายใจออกปุ๊บ งอเข่าส่งเข่าด้านหน้าไปด้านหน้าค่ะ นั่นหนึ่งลมหายใจ เดี๋ยวอาจารย์จะทำท่าให้ดูหายใจเข้า ขาหลัง หายใจออก กดก้นกบ ดึงท้อง เบน ขาไปด้านหน้า เนี่ย เตะขาหลัง กดก้นกบ ดึงท้องเข้า ซี่โครงไปด้านหลัง แล้วก็ extend exhale เข่าหน้าไปด้านหน้า นักเรียนสังเกตใช่ไหมคะว่า ครูเนี่ย ออกจากท่าก่อนนะคะ เลื่อนขาหลังไปด้านหลังเรื่อยๆ ด้วยความรู้สึกที่รู้ว่าสามารถที่จะยืดกล้ามเนื้อได้มากขึ้นแล้วเนี่ย ครูก็เพิ่มความยาวของขา เพราะอะไร เราไม่ต้องการให้เข่าหน้าเนี่ย ผ่านส้นเท้าหน้าเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าผ่านไปส้นเท้า ถ้าผ่านส้นเท้าหน้าไปปุ๊บเนี่ย ตัวเอ็นในเข่าเนี่ยจะมีปัญหาในอนาคต ป้องกัน ไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องแก้ทีหลัง ยะ ได้ยินเสียงพูดของครูใช่ป่ะคะ เหนื่อย <laughs> ถ้าทำจริงๆจังๆเนี่ย เหนื่อยค่ะ ท่าเดียวเนี่ยก็แย่แล้ว อ่ะ เอาอีกทีนึงนะ เปลี่ยนข้าง ยกส้นเท้าออก ส้นเท้าหลังขึ้น squeeze จินตนาการ again กอดขาเข้าหากัน and exhale หายใจออก หายใจเข้าเตะขาหลังขึ้น หายใจออกก้นกบลงดึงท้องเข้าแล้วก็ ดึงเข่าหน้าไปด้านหน้า ยกขาหลังก้นกบลง กระดูกเข้า exhale extend front knee forward 90 องศานะคะ inhale พลิกขาหลัง ก้นกบลง ดึงท้องเข้า exhale extend ขาหน้าไปด้านหน้า เวลาขาเรายืดเต็มที่แล้วเนี่ย เราก็มาห่วงตัวทีหลัง เพราะเราต้องเอาขาก่อน เอาฐานให้แข็งแรงก่อน พอได้ฐานแข็งแรงปุ๊บ เราก็ยกท้อง again เนี่ย แล้วก็ดึงซี่โครงเนี่ยขึ้นฟ้า ส่วนทุกส่วนหลัง ที่ต่อกันขึ้นไปนะคะ ดึงขึ้นหมดเลย ซี่โครง หน้าอก คอ ศีรษะ กระดูกสะบักเนี่ย เราก็ดึงมาชนกัน เนี่ย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขาหลังดึง กดก้นกบลง ดึงท้องเข้า แล้วก็เบนขาหน้าไปด้านหน้า Inhale ยืดหน้าอกขึ้น Look up แขนเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ สำหรับครูเนี่ย ตรงนี้ก็อยู่ได้ ยกขึ้นมาหน่อยก็โอเค หรือว่าจะ extend ขึ้นบนท้องฟ้าไปเลย หายใจออกก่อน อยู่ไม่ได้แล้วค่ะเหนื่อย ตัวแขนเนี่ยไม่สำคัญมากนัก เราต้อง pay attention คือให้ความสนใจกับ ขอโทษนะคะคุณแดง อ๋อลืมบอกค่ะเนี่ยคุณแดงค่ะ เราต้องสนใจถึงตัว shoulder blade เขาเรียกกันว่าสะบักอะที่เมืองไทย ครูก็ขอตามเขาตามพวกคุณครูที่เมืองไทยไปก่อนนะคะ ตัวนี้สำคัญมากกว่าแขน ไม่ได้หมายความว่าแขนไม่สำคัญ การยกแขนขึ้นฟ้าเนี่ย ควรจะทำหลังจากที่นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะดึงกระดูกสะบักเนี่ยเข้าด้านในก่อน มันจะมีประโยชน์มากกว่านะคะ ก็วันนี้เราก็แค่นี้ ท่าที่ทำวันนี้ที่นี่เขาเรียกกันว่า high lunge มีชื่อเรียกชื่ออื่นไหมก็คงมีนะคะ แต่ว่านักเรียนเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องชื่อมากนัก ดูรายละเอียดของท่าทำให้ถูกต้องยืดกล้ามเนื้อให้เต็มที่ ไปช้าๆ มองขาตัวเอง มององศาขาหน้า ให้ความรู้สึกเนี่ยเอามือไปจับขาหลังดูว่าขาหลังตึงหรือเปล่า ก้นกบสะโพกเราเลื่อนได้ไหมก้นกบดึงลงล่าง แล้วก็เราดึง พอก้นกบดึงลงล่างเนี่ยนักเรียนดึงหน้าท้องเข้าหรือเปล่า ลองทำดูนะคะ ขอโทษด้วยถ้าพูดมั่วๆ <laughs> I think it's gonna be confusing. หวังว่าม้วนต่อไปเนี่ยคงจะดีขึ้น ยังไงคลิปหน้ายังยืดกล้ามเนื้อตัวเดียวกันอยู่นะคะ แต่จะเป็นท่าอื่น แล้วเราเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ